สวัสดีจ้า
ไว้ข่อยใส่
สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel เด้อค่ะ
นี่ก็ย่องข่อยเนาะจอข่อยบ่เคย
มื้อนี้ค่ะแม่เพ่นก็จะ มาเอาแนวทางฮานอยของ พี่พหัสนะคะแล้วก็ของเซียนเชียงใหม่
ว้าย
เฮ็ดหยังขึ้นนั่งลงหันลูกไหมลูก ลูก
ข่อยบ่เคย เขียนไปบ่ได้
กับเซียนโคราชนะคะ มาฝากมาตอน FC ทั้งช่องเด้อค่ะ
เอาสู้บาทเอาบ่ได้ลดบาทนึงก็บ่ได้ลด
เนาะ
เอาจำเบ้าเอาจำมือสุดท้ายมือนึงไหนบ่สู้บาทบ่เคยพลาด
ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบแนวทางนี้เนาะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพนและน้องคำแพงด้วยนะคะ
3 บาทเป็นเอา
อาแตนมีลอตเตอรี่911บ่กับ3223
อย่างที่แม่
หนึ่งหนึ่งก็แม่บอก
เดี๋ยวนะคะ
32คำแพงจับลอตเตอรี่ให้เมื่อวานนี้เพ่นลืมซื้อแหมเพ่นซื้อแต่อันกุญแจรถคิดว่า อยู่อันสีดารามแหมี
ม ติดหนึ่งเหลือ
มาออกฮานอยเมื่อวานนี่
เจเพน11เหลือ11711จ้ะ32 นี้รู้สึกว่า
แม่น อยากได้ 911
บ่มีค่ะของแม่เหลือ711ค่ะคู่หนึ่ง
ไปอันสีดารามเธอใดได้แต่หนึ่งตลอดจุดแล้วอัน
เอองวดนั้นเจ้าเนาะ
งวดนั่นก็แม่น311ค่ะมันมาออก11ล่างนี่แม่
เออแมน
งวดนี้ก็ได้911ตอนอันงวดนั่นไปได้911
กำแพง
คำแพง
ไม่มีค่ะ
ให้โชค FC ทุกวันเลย
สี่ดูสี่ดู
ชี้ดูตัวไหน
ไหนลูก
ชี้ตัวไหนไม่ดึงนะ
โอ้ย
ว้า ยคันจับแล้วก็สิดึงโอ้
อย่า ดึงรถเดียวเอามาเอามาเอามาเอาไม่
เสียใจ
เสียใจ
เสียใจมาเอาใหม่จะเอาไหนหนูจะเอาไหนหนูจะเอา
เสียใจเงินหาให้ลูก
คำแพงให้โชค FC ทุกวันเลย
ไหนดึง
เมื่อวานนี้ไปเล่นกุญแจก็เลขกุญแจรถออก
เลขไหน ฮะ สีไหนเอามือญาติหนูดึงดิหนูจะเอาให้ FC ตัวไหน
เอาตัวไหนลูก
ดึงสิคุณ
ต้องดึงเด้อ
ใส่ให้ย่าเอาไหน
จะเอาตัวไหน
เอา82เอานี่มาสี่ใส่แต่82 28 ดึงดิ
ตัวไหนลูก ตัวไหนมื่อนี่บอกดู
มือนั่นแม่เพื่อนบอกแม่เพื่อน76ก็ได้76เดี๋ยวมือหนูแต่นถึงลอตเตอรี่903นั่น
อ่ะ
แม่เพื่อนก็ได้
คำแพงเอ้ย
76มาแม่นบอกมือนั่นเนาะ
แม่นได้76
กี่ใส่ 76
มือนั่นเป็นที่รถ
งาน
มีอยู่ค่ะแต่ว่ามันบ่ติดค่ะ32 แม่แตน
บ่ ติดเก่าเนาะ
ได้โซ่คู่มือ
ก็เบิด
บ่ติดเก่า911 32
มันสี่คู่มือได้โซ่
จ้ามีแต่
บ่มี
คู่มือ FC เล่า
931 711เหลือคู่หนึ่งค่ะ23 แม่แตนก็หมดค่ะ
711 33หมดบ่
ค่ะ33
คำแพงจับไหเมื่อวานนี้ออกจากอันปล่อยปลาแล้วก็อันนั้นมาแล้วก็คำแพงจับ32ไหมาซื้อฮานอยได้50
ค่ะ ค่ะ
บาท
โอ้ยพี่กี่ใช่ไหม
กับค่ะมันตรงกับเลขกุญแจมอเตอร์ไซค์นำเนี่ย
ค่ะ
ใส่เอาได้ให้ย่าลูก
จ้า
อ่ะดึงอ่ะหยิบให้ย่าดิ
เอาได้ได้ ใส่ใส่ใส่
ตัวไหนลูกเอาให้ย่าหน่อย
ไหน ตัวไหนลูก
หืม
ตัวไหนเอาแมงใหม่
หืม
พ่อใหญ่ใช่ย่า แมงใหม่มาตัว
มันไต่อยู่ทุ่ง
หยิบให้ย่า
ไหนลูก
หน้าบ่
สิ
อ่ะ
อ่ะหนูดูสิลูก
เอาตัวไหนเนาะ
ตัวไหนเนาะ
อื ม เอา
ตัวไหน
6655
ดึงเลยเดี๋ยวให้เพิ่นดึงดิให้เพิ่นดึงดิ
เอา สี่ใจหกหกห้าห้ากับ88ค่ะท่านผู้ชมเอ๋ย
เบิ้ล
เออ
เลขสิเบิ้ลอีกมื้อแลงฮานอย
เออ
เอาผมบ้านเบิ่นบ่แม่นบ่ค่ะ
เมื่อวานนี้เบิ้ลซีซี
ซีซี
ซีซีเพ่นฝัน
เอาแม่
สี่ใส่แต่เลขสอง
ได้บ่
ได้ ฝันว่าอันผู้หญิงมาไล่ตีว่าซั่นเพ่นก็เลยผู้หญิงสองคน
ดึงให้ย่าดิ
พอ2244ก็ออกนี่ นี่เนาะ
ดึงเลย
กำแพง เอาตัวไหนซีแต่เลขเบิ้ลเนาะ ซีแต่เลขเบิ้ลเมื่อกี้
เดี๋ยวให้เราเล่งก่อนมันหลาย
885566
ดึงดิ
เอาตัวไหนลูก
จะเอาตัวไหน
ตัวไหน
เลือกหน่อย
เมื่อกี้สิดึง72เมื่อกี้นี่
เจ็ดเอาเอาเอา
ดึง
เอา
หนูชอบอันไหน
เอา มาดึง <laughs>
<laughs> ถ้าดึงไม่ได้ก็ไม่แม่นนะหนูดึงสิ
เอาอีหยังลูกเออ ดึงแขนยา
ใส่ใส่ใส่
เอา
โอ้สิให้เอาให้
เอา
โอ้
ไม่อย่างไรเก๋
เนี่ยตัวยามัก
28 <laughs> เออสี่ถูกบ่ลูกถูก
ตัวยามักพอดีเลย
เออ ถูก ถูก
328
ตัวยามักพอดี
28 328 นี่บ่
ข้างล่างเน้นเหล็กล่างนี่นี่
328แม่นบ่
แม่น
ดึง
เหล็กล่าง เออเดี๋ยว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  เอาไหนลูก อย่าดึงหลายอย่าดึงหลาย84
มันสิดึงสองเทื่อแล้วได้ตัวนั้นน่ะ
ดึงอันไหน เอา
แม่นมันงามไปใส่สองเทื่อแล้ว
โอ้ย
เอาตัวนี้บ่ลูก ตัวนี้บ่
ดึงตัวไหน
ไหน เมือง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 เนี่ย
ให้เพิ่นดึงเอาเอง เอาดึงดูเอาเลือกเอาดิเลือกหนึ่งใบดิ
เลือกเอาใบเดียวลูก เลือกเอาหนึ่งใบ
โอ้ยเดี๋ยวจับตะยา
<laughs>
เอา
28บ่
โอ้ย
28เหรอ
นี่เออโอ้ยเก็บกินแล้วบัดนี้
อ่ะ อ่ะ เอาหมดเลย 28 เนี่ย
ตามนี้นะ
อืม
เดี๋ยวไปเบิ่งฮานอยก่อนค่ะ
นี่แหละล่ะบัด
วันนี้เอาฮานอยของสามเซียนเด็ดๆดังๆ มาฝากมาตอน FC ทั้งช่องเนาะค่ะ ของพี่พหัส นี่ค่ะ เมื่อวานนี้76ก็มาออกอีกเนาะค่ะ FC 761เนาะนี่นะทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ออกคู่มือเนาะค่ะ FC ออกคู่มือ จะออกไหมลูก วันนี้ก็จะออกหรือเปล่า ยังเออศูนย์เอาหนึ่ง มาว่าสีออกอีก ออกไหม จะออกอีกหรือเปล่า จะออกอะไรทุกวันขนาดนี้ ทะเบียนรถคันนี้เนาะออกตลอดเนาะ ว่านี่เพ่นเอาเลขกุญแจให้ FC ทั้งช่องเนาะได้เอาไปเป็นแนวทางกันกะเขาเนาะค่ะ FC เดี๋ยวแม่เพ่นจะพาไปเบิ่งตัวเลขกันก่อนเนาะค่ะ ของสามเซียนเด็ดดัง ๆ ค่ะ โอ้ยลมแห้งค่ะ FC อากาศครึมครึมฝนจะตกมาอีกแล้วเนาะ นี่ค่ะ ของเมื่อวานนี้ค่ะ ของเมื่อวานนี้ค่ะ เซียนเชียงใหม่ค่ะ วิ่งรูด 0 กับ 3 เนาะ เข้าที่ 3 ตัวจับคู่ไม่เข้าเนาะค่ะ FC เข้าตัววิ่งตัวรูด 3 ตัวเดียวเนาะค่ะ ของเซียนเชียงใหม่ ส่วนของเซียนโคราชนะคะ เซียนโคราช ตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งสองตัวเนาะค่ะ จับคู่ให้ 16 เข้าน้อย VIP นะคะ FC นี่ค่ะ แล้วก็ของคุณพหัส channel เนาะ เข้าที่ 37 น้อยปกติเนาะ ตัววิ่งตัวรูด มานำกันอีหลีเนาะ เพ่นเว้าลงเมื่อวานนี่ 2332 มันบ่มีอยู่นี่ เพ่นเว้าเนาะ โอ้ย ขอโทษ บางเทื่อมัก อันตัววิ่งตัวรูดชอบมาด้วยกันเนาะ แม่ โอ้ย เว้าซ่าก็ได้ดอก แม่เพ่นเอ้ย เพ่นเอ้ย <laughs> ขอโทษหลายๆ เนาะ จะย่านบ่ได้เว้าอีก เนี่ยค่ะ 23 มานำกันเนาะค่ะ FC แล้วตัวจับคู่ก็เข้าน้อยหนึ่งเนาะ ก็คือน้อยปกติเนาะ 37 เนาะ 73 มาเบิ่งของมื้อนี้กันเลยค่ะ FC นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนเชียงใหม่วันนี้ค่ะ วิ่งรูด 1 กับ 4 เด้อค่ะ 1 กับ 4 เด่นที่ 4 รอง 1 เนาะค่ะ FC ก็จับคู่ให้ 14 15 17 18 เนาะค่ะ 42 46 47 48 ค่ะ เนาะ เน้นที่ 14 แล้วก็ 42 18 แล้วก็ 48 เนาะค่ะ FC เน้นสี่คู่เนาะค่ะ ได้ของเซียนเชียงใหม่ไปแล้วค่ะ มาเบิ่งต่อของเซียนโคราชนะคะ เซียนโคราชให้มาค่ะ วิ่งรูด 4 กับ 7 เนาะค่ะ เน้นที่ 4 รอง 7 เนาะค่ะ ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 4 รอง 7 จับคู่ให้ 40 41 42 47 แล้วก็ 70 71 72 79 นะคะ เน้นที่ 40 42 71 แล้วก็ 79 นะคะ FC เพิ่นเน้นสี่คู่คือกันเนาะ แนวทางของเซียนโคราชนะคะ ตามนี้เนาะ ได้ของเซียนโคราชไปแล้วค่ะ มาเบิ่งต่อของพหัส channel กันเลยค่ะ พหัส channel วันนี้ให้มาวิ่งรูด 1 กับ 0 เด้อค่ะ FC เน้นที่ 1 รอง 0 เนาะ ก็จับคู่ให้ 13 14 15 16 03 04 05 06 เนาะ เน้นที่ 13 03 แล้วก็ 15 05 เนาะ ให้ FC ทั้งสองทุกๆ ท่านเอาไปเป็นแนวทางเนาะ แล้วก็เอาไปพิจารณาเอาเนาะ ของหลายๆ เซียน ของหลายๆ อาจารย์เนาะ มีเข้ามีหลุดเนาะ ให้ FC ทั้งสองเอาไปคัดเลือกเอาเนาะค่ะ FC เอาแม่เพ็ญจะให้ FC แคปหน้าจอเอาเนาะ ระหว่างสามเซียนเนาะค่ะ เอามาเทียบใส่กันค่ะ นี่ค่ะ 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 FC แนวทางฮานอยของเซียนเชียงใหม่ ของเซียนโคราช ของพหัส channel เนาะค่ะ วันที่ 28 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 เนาะค่ะ FC มื้อนี้เพ็ญได้เอามาเป็นแนวทางให้ FC ทั้งช่องแล้วเด้อค่ะ ให้ทุกท่านเฮงๆ รวยๆ ไปด้วยกันกับบ้านเฮงทรัพย์ 88 แล้วก็บ้านหมวยรวยทรัพย์ 88 เด้อค่ะเนาะ เพิ่นไว้ใจได้ เชื่อใจได้เนาะ เพิ่นก็ใช้บริการอยู่ทุกวันนะคะเนาะ เอา กะเมื่อวานนี้แม่เพ็ญเฮ็ดงานบกพร่องเนาะ แม่เพ็ญรีบหลายฟ้าวหลายเนาะ ที่ว่าลงคลิปฮานอยแนวทางของปู่ 40 กับย่าขวัญเนาะ แม่เพ็ญว่าจะเอาขึ้นหน้าจอให้เนาะ แม่เพ็ญรีบโหลดคลิปแล้วก็ลืมเลยว่าเจ้าของบ่ได้เอาขึ้นหน้าจอเทื่อเนาะ แม่เพ็ญลืมอีหลีค่ะ ขอโทษหลายๆ ขอโทษสำหรับที่เพ็ญเฮ็ดงานบกพร่องเนาะ เพ็ญขอโทษจากใจจริงเนาะ เพ็ญรับผิดว่าเจ้าของบกพร่องต่อหน้าที่เจ้าของเนาะค่ะ FC ขอโทษหลายๆ ค่ะ เอา ได้ตัวเลขไปแล้ว แม่เพ็ญก็ขอขอบคุณเซียนทุกเซียน ขอขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะ ให้ทุกท่านเฮงๆ รวยๆ ไปด้วยกันวันนี้นะคะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ